ปลาไก่คือปลาตอง
ครับนี่แหละครับผมสรุปยอดเอาเนาะครับ
เฮ้ยปลาไก่มันต้องได้จุดอยู่ท้อง
เอาเรายังอยู่
ประมาณได้จากโลนี่10 โลกว่าบ่ลุง20บ่
ประมาณพุ่นละ20
ประมาณ20กว่าโลครับ นี่แหละครับเหาะเดียวครับ
ปลาอีแป้งสิหลายครับอยู่ หลายหลายเอาเนื้อมาใส่ของผู้ใดเนี่ยทำเอาเนื้อมาใส่
นั่นละลุงทางผมเลย รถลงซ่อมเลย
บ่บักทำเนื้อลงพวกนี้ไหม
ทั้งของผมทั้งขาวนะก็จะก็ได้ปิ้งได้ลาบนี่นะ
ทางข้าวเราจะทำ
ครับ ได้ปิ้งได้ลาบ
เอาต่างปล่อย
เอาใส่
ก็สิเอาเบิดได้
เอาถุงมา
กินมื้อน่ะ ตอนนั้นแจ้งเข้ามา ปีหน้าก็สิบ่มี เพิ่นว่าดอกว่า เอาอยู่บ่ปลาไก่เอาบ่ปลาตองเอาแต่ปลาไก่
เพิ่นไปลาบนี่นะ
ปลาไก่โอ้ยแต่ปลาตอง ปลาไก่มันสิมีจุดแล้วเนาะ มีแต่ปลาตองนะเนี่ย ปลานี้มันต้องเฮ็ด ลูกชิ้น
ลูกชิ้นได้อยู่ติลูกชิ้นปลาติ
ทอดมันปลาไก่ โอ้ยโยมเลย
แก้แล้วบ่
ไปแก้ไป
ปลาซื้อใหญ่มัน
ยอดไปเอาอยู่บ่
เพื่อผมไปแล้วบ่เนี่ย
เอามึงก็สิบ่ไปมึงสิย่างอยู่ติ เดี๋ยวปลาไก่ไหม
เออเนี่ยปลาไก่เนี่ยตัวเดียวนี่แหละ ที่เดียวมีแต่ปลาตอง
ของทูใส่สองพูดเลยติ
สองเรื่องละ
หกตัว
โอ้ยนี่ล่ะมันบ่อนแฮงมันบ่อนมีจุดนี่ล่ะ
มันแห้งแล้วมันนั่นแหละ
นี่ตรงนี้ปลาตองซื่อๆนี่
บ่ไก่ว่าติ
บ่ โอ้ยปลา ไม่เขียวมักเด้อเนี่ย หนัง
ปลาอีดำ
นี่เขียว เขียวเยอะเหละเยอะดับ โอ้ยนี่คือบ่โอ้ยตายครับ
บ้านเขาน้องช่อง
ไปตรงไปล่างสองโอ้ยน่าว่ะ
เสียอีกอ่ะ โอ้ยเหนียวไปปล่อยลงสาเบิ่งดีเลยนะ บุกบุกเนี่ยมันบ่อน
แม่น
ปลาน้อยแบบนี้
แต่ว่าปลาน้อยสิบ่อยู่ ปลาเค็งอยู่ข้างดับเนาะ
โอ้ยทำให้ด้วยเออว่ะ
ทำไม่ได้
เดี๋ยวจะดัดตัว
ลังสักเอ๊ะเนาะ ที่ปลาเนี่ยว่าที่มันว่า
สองต้องใส่สองเที่ย
ปลาหัวแกงปลาอีไทย
ครับบรรยากาศ
ปลาคำกูซะเนาะ
ปลาอ้อย คลองครับเป็นคลองเซินครับ
ปลาแกงอีไทย ปลาสร้อยข้าวสร้อยเป็นจังได
มึงเบิ่งไปทางซอยสิ
มันก็เลื่อนปล่อยละหัวแข็งนั่น
น้องขนมก็อยู่เมืองไทยนะขนม
ยืมไปยัง
ใช่ป่ะตัว
เอามันก็ได้เอาแนวใส่เด้อ
โอ้ผมบ่ได้มาผมบ่ได้ตั้งใจมาใส่มันเขียวอยู่ใส่
เอา มุมเขียวกูเนี่ย แต่เอาไปคืนกูเด้อ
อยู่ไทย
อยู่ใส่ครับ
แต่ว่าผมถามเจ้าว่าม่วงเขียวเจ้าใส่เจ้าคือว่าอยู่ทางรถ
เอาในถุงขายกูบางทีเด้อล่ะ
ไม่ตรงท้ายกับบ่มีเดียว บ่ได้เอาออกซ้ำ บ่ได้เอามาซ้ำ เพราะว่าเอางมปลานี่ไปมื้อเช้าเนี่ยปลาเยอะๆนั่น แล้วเจ้าไปห้อยไว้ใส่บุตอนเจ้าทีพ่อใหญ่สมพ่อใหญ่สมที
เอาคือ มึงก็ใส่น้ำลุงหมอนไปก็ได้เด้อล่ะ
เออก็สองหนึ่งสองสองสองต่อ
เออไก่ หัวเดียวกัน
มึงเจ้าจะไปเฮ็ดเอง
ไม่ใช่ไงเสีย
เราจะไปเฮ็ดเอง
มึงจะไปฝากผู้สาว
เอาเนาะ
เราจะไปคว้าแดดใส่แดดใส่หยังไว้
ขาดผู้สาวว่าซั่นว่า
สองวัน
มันก็ใส่ถุงมันไปค่อยเอาไปเขาก็ได้ตัว
อือจะมีผู้สาวอีหลีอ่ะ อือ
เอาเนี่ยเอาถุงนี่ไปรถเนี่ย
ผู้ใด ผู้ใดพยามัน
ฮะ
ผู้ใด
กูก็จักนำมึงเด้กูก็ยังบ่ฮู้จัก
เอา
ถุงสิพอดีนะขนมพายได้อยู่เลยนะ
มึงก็ถามเพิ่นเอาตัว
เรา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ก็ตามน้ำน้ำ
นี่เอาขึ้นตอนไหน
เอากับมือนี่ตัวน้อง
ใส่อยู่
อืม
เอาไปขึ้นเราขึ้นมา
เฮ้ย
คันบ่คืนเอาติ
มันบอกขึ้นมา
ต่อไปแล้ว
เอาไปเลยไปให้ดอก
ก็ว่าไงเราเด้ไม่ได้เด้
บอกขึ้นมาต่อไปรถ
แล้วยังกูทิม
โอ้ก้อนหินนี่จักสิเก็บไปไว้เฮียงแล้วมึงก็เก็บไปไว้เฮ็ดหลวงพ่อติรอพระติมันรอพระไปดอกก้อนหินน่ะ
ไปยังหา ล้างกัดใกล้ผม
ก็ไปไกล
เอออยากกระติกอันผ่านร้องห่างอยู่อันนึงอยู่นี่แหละ ไม่ของเจ้าวะ
เออ ไม่กูละ
แม่บักทานร้านกันนะ นี่บอกนั่งที่แรกคือ เจ้าพาผมมาจอด
เอาแม่
เจ้าให้ผมเจ้า
ตรงนี้ละ
ไม่ยังอ่ะ
เงียบบ่
ฮ้อนเข้ามา
ตะกี้ที่เอาหัวซื้อแต่ของคนมา
แบ่งปันกันกินครับ แบ่งปันปลากันพอได้ปิ้งได้ป่นครับ บรรยากาศ ทีมงานหาปลาหาเหาะ เอาเหาะ
โอ้สองคนเกือบเต็มถังว่ะ อืม
เอิ้นไปเฮ็ดลาบขายบ่ดิ
อยู่ทางพุ่นมันมองอีกวะ ไม่บอก
แล้วก็
ทางน้ากูจังกูหวัง
มันขึ้น
ขึ้นอยู่วะ
ตำน้ำใสเห็นดีพร้อมบ่มีของดี
ไปเฮ็ดไว้ยังวิน
บ่
ใส่ไม่ง่ายได้
โอ้
จำพิกัดไว้
ยามมื้อเช้าเคยขึ้นหม้องใดขึ้นหม้องนั้นคือเก่าล่ะ
เบิ่งหม้องปลาขึ้นเฮ็ดไว้โลดเนาะ
อืม
ใช่กลับบ้านไผกลับบ้านมันไปบ้านกับมัน
มันขี้คร้านหิ้วให้เจ้าตัวละลุงวัน
อืม
โอ้ยแหวนแล้วโอ้ยแหวนน่ะ
เออนี่เด้ ผมรู้จักเลยล่ะ
ไม่ใช่